เคยสงสัยกันไหมครับว่าบริษัทที่ดูเหมือนจะโตเอาโตเร็วมากๆเนี่ย เบื้องหลังเขาจัดการกับความซับซ้อนกันยังไง วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของบริษัทแห่งหนึ่งให้ฟังครับ ที่พลิกโฉมองค์กรตัวเองจากข้างในแบบหมดจดเลย ด้วยเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากจริง ๆ เรื่องมันเริ่มแบบนี้ครับ คือมีบริษัทแห่งหนึ่งที่ภายนอกเนี่ย โอ้โห ดูประสบความสำเร็จมาก เติบโตอย่างสวยงาม แต่ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังภาพที่ดูดีนั้นนะครับ มันมีความวุ่นวายซ่อนอยู่ เหมือนมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็น ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นเงียบๆ อยู่ข้างใน สภาพขององค์กรตอนนั้นเนี่ยเขาเปรียบเปรยได้เจ็บแสบมากครับ ว่ามันไม่ต่างอะไรกับบ้านวินเชสเตอร์เลย คือมันเป็นคฤหาสน์จริง ๆ ที่มีอยู่จริงนะครับ ที่เจ้าของเขาต่อเติมไปเรื่อยเปื่อยเป็นเวลาเกือบ 40 ปี โดยที่ไม่มีแปลนไม่มีพิมพ์เขียวอะไรเลย ผลที่ได้คืออะไรหรอครับ ก็คือ บ้านที่มีบันไดที่เดินขึ้นไปแล้วเจอเพดาน มีประตูที่เปิดไปแล้วเจอผนัง ทุกอย่างมันดูสับสนอลหม่านไปหมด ซึ่งนี่แหละครับคือภาพสะท้อนของบริษัทนี้เลย เอาละครับเรามาดูกันดีกว่า เราจะขอเรียกบริษัทนี้เล่น ๆ ว่าบริษัทเติบโตไร้ทิศกันแล้วกันนะครับ เพราะถึงแม้ธุรกิจจะโตเร็วมาก แต่การเติบโตนั้นมันสเปะสปะ ไม่มีทิศทางที่ชัดเจนเลย คือต่างคนต่างทำแต่ละแผนกก็ขยายงานของตัวเองไป เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้กันเอง จนสุดท้ายมันกลายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่ซุกอยู่ใต้พรม พอไปส่องดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าไอ้ความวุ่นวายทั้งหมดเนี่ยมันมาจากปัญหาหลักๆ 5 ข้อด้วยกัน ข้อแรกเลยคือกระบวนการทำงานมันยุ่งเหยิงมากครับ ส่วนใหญ่ยังใช้มือทำใช้เอกสารทำให้งานช้า แถมข้อมูลก็ตกหล่นบ่อยๆ 2 คือแอปพลิเคชันที่แต่ละแผนกใช้เนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องครับทำงานแยกกันเป็นเอกเทศเลย 3 คือข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างข้อมูลลูกค้าเนี่ยโอ้โห ถูกเก็บซ้ำซ้อนไว้หลายที่มาก จนไม่รู้จะเชื่ออันไหนดี 4 คือโครงสร้างพื้นฐานไอทีมันไม่ไหวแล้วครับ จะขยายก็ยากแถมไม่ค่อยเสถียรอีก และข้อสุดท้ายที่ร้ายแรงมากคือ ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยมันสูงปรี๊ดเลย เพราะคนในองค์กรยังไม่ค่อยตระหนักเรื่องนี้กันเท่าไหร่ ทั้งหมดนี้มันก็เหมือนระเบิดเวลารอวันทำงานดีๆนี่เอง พอเห็นปัญหาชัดเจนขนาดนี้ ผู้บริหารก็รู้แล้วครับว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แน่ๆ ถึงเวลาแล้วที่ต้องออกแบบองค์กรกันใหม่หมดจด และเครื่องมือที่พวกเขาเลือกมาใช้ เพื่อสร้างพิมพ์เขียวสำหรับอนาคตของบริษัท ก็คือสิ่งที่เรียกว่า สถาปัตยกรรมองค์กร หรือ Enterprise Architecture ครับ สถาปัตยกรรมองค์กร หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า EA เนี่ยนะครับ ถ้าจะอธิบายแบบบ้านๆเลยมันก็คือกระบวนการวางแผนครับว่าเราจะเอาเทคโนโลยีหรือ IT เนี่ยมาช่วยให้ธุรกิจของเราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไง คือมันไม่ใช่แค่การวิ่งไปซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แต่มันคือการมองภาพรวมแล้ววางโครงสร้างทั้งหมดให้มันสอดคล้องกันทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น ดังนั้นจุดที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ คือการทำ EA เนี่ยมันไม่ได้เริ่มที่ฝ่าย IT นะ แต่ต้องเริ่มจากกลยุทธ์ขององค์กรก่อนเสมอ กลยุทธ์ก็เปรียบเหมือนเข็มทิศที่จะคอยบอกว่าองค์กรของเราจะเดินไปทางไหนพอเรามีทิศทางที่ชัดเจนแล้ว EA ก็จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นพิมพ์เขียว ที่ทำให้คนทั้งองค์กรเนี่ยช่วยกันสร้างบ้านหลังเดียวกัน และเดินไปในทิศทางเดียวกันนั่นเอง กระบวนการสร้างพิมพ์เขียวที่ว่านี้ เขาก็มีขั้นตอนที่ชัดเจน เป็นระบบมากๆเลยนะครับ มันจะเริ่มจากขั้นแรกเลยคือการกำหนดนโยบายและเป้าหมายร่วมกันก่อน จากนั้นก็จะเข้าสู่ช่วงของการออกแบบ ซึ่งก็คือการวิเคราะห์สภาพปัจจุบันหรือ as is และวาดภาพอนาคตที่เราอยากจะเป็นหรือ to be พอได้ภาพอนาคตแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการลงมือปรับเปลี่ยน ซึ่งก็ต้องมีแผนที่ละเอียดมากๆ และสุดท้ายคือการวัดผลครับ เพื่อดูว่าสิ่งที่เราทำไปมันดีขึ้นจริงไหม แล้วก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ เป็นวงจรที่ทำให้องค์กรพัฒนาไปข้างหน้าได้อย่างไม่หยุดนิ่งเลย เอาล่ะครับ ทีนี้เราลองมาดูภาพเปรียบเทียบกันจะๆเลย ระหว่างสภาพปัจจุบันที่มันวุ่นวายหรือที่เรียกว่า as is กับภาพอนาคตในฝันที่องค์กรอยากจะเป็นหรือ to be เพื่อให้เห็นภาพการเปลี่ยนแปลงที่มันชัดเจนขึ้นไปอีก สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ในสไลด์นี้คือเขาใช้ตัวอย่างที่เข้าใจง่ายสุด ๆ อย่างการสั่งพิซซ่ามาอธิบายครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ในอดีตเนี่ยพอมีออเดอร์เข้ามา พนักงานต้องเดินไปเช็คของในครัวเอง ถ้าของหมดก็ต้องโทรกลับไปบอกลูกค้าให้เปลี่ยนเมนู กว่าจะวุ่นวายเสร็จก็เสี่ยงที่จะส่งไม่ทัน 30 นาที แต่ในอนาคตที่วางแผนไว้ พอมีออเดอร์ปุ๊บ ระบบจะเช็คสต็อกให้เลยอัตโนมัติ ถ้าของหมด ระบบก็จะส่งออเดอร์ต่อไปยังสาขาที่ใกล้ที่สุดให้ทันที เห็นไหมครับ นี่แหละคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆของการเอาเทคโนโลยีมาแก้ปัญหาเรื่องกระบวนการทำงาน แล้วการเปลี่ยนแปลงมันก็ไม่ได้หยุดแค่เรื่องการทำงานนะครับ มันลามไปอีก 4 มิติสำคัญเลย จากแอปพลิเคชันที่เคยต่างคนต่างอยู่ ก็จะถูกเชื่อมเข้าหากันผ่านสิ่งที่เรียกว่า API จากข้อมูลที่เคยซ้ำซ้อนมั่วซั่ว ก็จะถูกรวมศูนย์ให้เป็นแหล่งข้อมูลเดียวที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ จากโครงสร้างพื้นฐานไอทีที่เคยขยายยาก ก็จะถูกย้ายขึ้นไปอยู่บนคลาวด์ที่มันยืดหยุ่นกว่าเยอะ และจากเรื่องความปลอดภัยที่เคยละหลวม ก็จะกลายเป็นองค์กรที่มีมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากลเลยทีเดียว แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงระดับพลิกองค์กรขนาดนี้มันไม่ได้เสกขึ้นมาได้ในชั่วข้ามคืนนะครับ ทุกอย่างถูกวางแผนเอาไว้อย่างเป็นระบบเลย ในรูปแบบของแผนการดำเนินงาน หรือที่เราเรียกว่า roadmap ซึ่งมีระยะเวลา 3 ปีด้วยกัน แผนที่ว่านี้ก็แบ่งการเดินทางออกเป็น 3 เฟสชัดเจนเลยครับ ปีแรกคือการวางรากฐานครับ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เจ็บปวดที่สุดก่อน พอรากฐานเริ่มแน่นแล้ว ปีที่ 2 คือการสร้างการเชื่อมโยงทำให้ระบบต่างๆ มันคุยกันรู้เรื่อง และปีที่ 3 คือการมุ่งสู่ความเป็นองค์กรอัจฉริยะ คือการใช้ข้อมูลในการตัดสินใจอย่างเต็มรูปแบบ จะเห็นเลยว่าเป็นการวางแผนที่เป็นขั้นเป็นตอน และมองการไกลมากจริง ๆ แล้วเมื่อการเดินทางตามแผนที่ได้เริ่มต้นขึ้น ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง มันก็ค่อยๆ ปรากฏให้เห็นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ครับ ซึ่งมันก็นำไปสู่บทสรุปที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมากๆของเรื่องนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือประโยชน์ที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ งานที่เคยซ้ำซ้อนน่าเบื่อมันลดลง พนักงานก็มีเวลาไปทำงานที่สร้างสรรค์และมีคุณค่ามากขึ้น ผู้บริหารก็ตัดสินใจได้เร็วและมั่นยำกว่าเดิมเยอะ เพราะมีข้อมูลที่ดีอยู่ในมือ ลูกค้าก็แฮปปี้ขึ้น และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ องค์กรมีความยืดหยุ่น พร้อมที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือภาพที่ผมว่ามันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ จากบริษัทเติบโตไร้ทิศได้ค่อยๆ แปลเปลี่ยนตัวเองจนกลายเป็นบริษัทเติบโตมั่นคง ซึ่งมันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนชื่อเท่ๆนะครับ แต่มันสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงทั้งโครงสร้าง และวัฒนธรรมทั้งหมดขององค์กรเลย ดังนั้นเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยสะท้อนให้เราเห็นนะครับว่าสถาปัตยกรรมองค์กรหรือ EA เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของฝ่าย IT อย่างเดียวเลย แต่มันคือเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆ มันคือการสร้างพิมพ์เขียวที่ชัดเจนให้กับบ้านขององค์กร เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่าทุกคนในบ้านกำลังช่วยกันสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง และกำลังเดินไปในทิศทางเดียวกัน และคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆก็คือ แล้วบ้านหรือองค์กรที่แต่ละคนทำงานอยู่ทุกวันนี้ล่ะครับ มีพิมพ์เขียวที่ชัดเจนแบบนี้แล้วหรือยัง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อไม่น้อยเลยทีเดียวครับ